สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาอยู่กับช่องเทยไทยในอเมริกาจ้า กลับมาเจอกันอีกแล้วจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้ก็บ้านข่อยฝนตกนะจ้าดีใจดีใจแห่งแต่ไฟไหม้พร้อมจ้าช่วงนี้ดีใจที่ฝนตกมาจ้าสามีเพิ่นเอ่ยขึ้นมาจ้าว่า ข่อยนี้ แต่งงานกับเพิ่นนี้ เพราะเงินเพราะหวังสมบัติของเพิ่นจ้าทุกคนเพิ่นว่าข่อยน่าเงินอยากได้แต่เงินอีหยังก็มีแต่เงิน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  เบิ่งติล่ะคำเว้าของสามีจ้ะฟังแล้วจุกเนาะจ้ะ จุกแล้วก็เจ็บพร้อมจ้ะเมื่อแบบว่า สามีที่แต่งงานอยู่นำกันแบบว่า เว้าแนวนี้กับเฮาซี้นะจ๊ะถ้าเธอยังคิดแบบนี้อยู่นะจ๊ะก็สิหา ความสุขใน ชีวิตคู่บ่ได้แม่นบ่ คิดแต่ว่าเฮาสิแบบว่าแต่งงานกับเพิ่นอยากได้เงินอยาก หวังสมบัติ ของเพิ่นซี้นะจ๊ะทุกคนเนาะ ข้อยคิดว่านะจ๊ะเมียฝรั่งหลายๆคนเนี่ย จะต้องมีปัญหาแบบเดียวกันกับข้อยบ่น้อยก็หลายจ้ะ แต่ว่าปัญหาแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไปแต่ ถ้าเราได้แต่งงานมาแล้วก็สิมีสมบงสมบัติเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวจ้ะอย่างเรื่องของข้อยนี่เนาะสามีว่าข้อยแต่งงานเพื่อ อยากได้เงิน อยากได้สมบัติของเพิ่นเบิ่งติล่ะจากความเว้าสามีเนาะ จุกไปเลยจ้ะทุกคนจ้ะในเมื่อคนที่ เฮาฮักเนี่ยจะ ฮักมาเว้าแบบนี้กับเฮาลางเทื่อมันก็เจ็บอยู่เดะเนาะจ้ะเนาะเจ็บแบบเว้าบ่ออกจั่งซี้นะ กับคำเว้าที่เฮ็ดให้เฮาแบบว่า น้อยเนื้อต่ำใจนะจ้ะข้อยก็เลยแบบว่ายิงคำถามไปถามคืน ถ้าเธอคิดว่าฉันแต่งงานกับเธอเพื่อเงินเพื่อหวังสมบัติเธอแต่งงานกับฉันเฮ็ดหยังข้อยว่าจั่งซี้ ที่เธอแต่งงานกับฉันบ่แม่นว่าเธอฮักฉันหรืออยากให้ฉันมาดูแล take care เธอยามเฒ่ายามป่วยยามเธอแก่เฒ่าไปบ่แม่นบ่ข้อยว่าจั่งซี้นะ ถ้าเธอแต่งงานแล้วย้านแต่คน มาหวังสมบัติของเธอเธอคือบ่อยู่เพื่อคนเดียวไปโลดเธอแต่งงานเฮ็ดหยัง ข้อยเว้าไปแนวนี้จ้ะทุกคนเธอก็นอนถ้าเธอมีสมบัติหลายเธอก็นอน กินสมบัติของเธอไป เธอบ่ต้องแต่งงานมีเมียเพื่อที่จะมาดูแลเธอ ยามเธอเฒ่า ยามเธอเจ็บ ยามเธอป่วยดอก ข้อยว่าจั่งซี้นะ บ่ปากจ้าทุกคนจ้า ข้อยก็ยิงคำถามแรงเลยเนาะ แม่นบ่จ้าทุกคน แบบว่าผัวเมียกันบ่จำเป็นต้องสิมาเว้าว่าเฮาสิอยากได้เงิน อยากได้ทอง อยากได้สมบัติเพิ่นดอกจ้ะเนาะ การใช้ชีวิตคู่ คือถ้าเว้ามาแบบนี้มันก็หาแต่เรื่องเถียงกันบ่จ้ะ คือหาเรื่องทะเลาะกัน หาเรื่องเถียงกัน แล้วก็สิกลายเป็นปัญหาครอบครัวบ่จ้ะทุกคนจ้า ก็สิบ่เข้าใจกันอีกบ่จ้ะ ข้อยก็เลยแบบว่า ถ้าสมมุติว่าถ้าเธอป่วย เธอเจ็บ เธอไข้มา ผู้ใดสิดูแลเธอ ข้อยว่าถ้าเธอบ่มีเมีย ถ้าเธอยังเป็นโสดอยู่ หรือว่าเธอแต่งงาน เธอแต่งงานเอาฉันมานี่ เธอแต่งงานเพื่อหยัง ข้อยว่าจั่งซี้ เธอแต่งงานเพื่อหยัง เพื่อที่จะมาดูแลเธอ หรือว่าจั่งใด ข้อยถามเนาะ บางทีเฮาก็ต้องถามเด้จ้ะทุกคนเนาะว่า เธอฮักฉันหรือว่าจั่งใดจั่งซี้นะ เธอคือเว้าแบบนี้จั่งซี้เนาะ บางทีมันก็ทำร้ายจิตใจคนเป็นเมียเนาะจ้ะ เมื่อได้ยินสามีพูดแบบนี้เนาะ แม่นบ่ทุกคน ผู้ใดก็สิคิดแบบว่าน้อยเนื้อต่ำใจคือข้อยแม่นบ่ล่ะ เจอสามีแบบว่าเว้าแนวนี้ โอ๊ย เธอหน้าเงิน อิหยังก็มีแต่เงินอย่างเดียว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็อยากได้แต่เงินซี้นะ ฮู้อยู่ว่าเงินแบบว่าเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิต แต่ว่าเวลาใช้ชีวิตคู่ คุณบ่จำเป็นต้องมาแบบว่าเว้ากะแนะกะแหนเมียดอกเนาะ ว่าเฮาอยากได้เงินได้ทอง อยากได้สมบัติเพิ่นซี้นะ ก่อนที่ข้อยสิแต่งงานนะจ้ะทุกคน เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง ก่อนที่ข้อยสิแต่งงานนะจ้ะ พ่อสามีน่ะ เพิ่นให้สามีแบบว่าเฮ็ดสัญญาการแต่งงานมาเลยจ้ะ ทำสัญญาการแต่งงานมาเลย ก็คือแบบว่าทรัพย์สินต่างๆ ทรัพย์สินอิหยังก็แล้วแต่ รถอิหยัง รถเรือราอิหยัง ทรัพย์สิน ก่อนที่ข้อยกับสามีสิแต่งงาน ก็คือข้อยบ่มีสิทธิ์ ข้อยบ่มีสิทธิ์ ณ ตรงนั้น ทรัพย์สินทั้งหมดที่สามีมีนะจ๊ะ เขาสิเป็นลิสต์ ก็คือแบบว่าให้ทนายแบบลิสต์มาให้ ให้ว่า เออ เนี่ย กฎหมายนี่เป็นแนวนั้นแนวนี้ ก็คือลิสต์เป็นข้อๆ ข้อๆ มาว่า ไอ้สมบัติสามีมีหยังแน่ แล้วก็ให้ข้อยเซ็น เซ็นยอมรับ ก็คือแบบว่า ก็คือสินทรัพย์ก่อนสมรสนะจ๊ะ เฮาสิบ่มีสิทธิ์ตรงนี้ อันนี้เขาก็คือแบบว่าเอามาไว้แบบเพื่อแบบว่ามีปัญหากัน มีปัญหาตอนแบบว่าหย่าร้างกันซี้นะจ๊ะ เพราะว่าถ้าผัวเมียหย่าร้างกัน เขาต้องแบ่งสมบัติกันคนละครึ่ง แบ่งสมบัติกันคนละครึ่งเนาะ อันนี้พ่อสามีก็เลยบอกให้สามีแบบว่า เฮ็ดสัญญาการแต่งงานจ้ะทุกคน ก็คือแบบว่าข้อยบ่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของสามีที่สามีหามาได้คนเดียว บ่ได้หาร่วมกันซี้นะ ก็คือทุกอย่างที่มีก่อนที่จะแต่งงานซี้ ก็คือเฮาบ่ได้มีสิทธิ์ ณ ตรงนี้จ้ะ และอีกอย่างสำคัญจ้ะทุกคนจ้ะ ทุกคนอาจจะบ่รู้ว่าสามีข้อยนี่มีลูกสาวจ้ะ มีลูกสาวคนหนึ่งเนาะ นางก็บ่ค่อยมักหน้าข้อยปานใดดอกจ้ะ ลูกสาวเนาะ เพราะว่ามาแต่งงานกับพ่อแล้ว บ่คุยกับพ่อเป็นปีๆ พู้นล่ะจ้ะ ก็เนาะ ถ้ามีลูกสาวนี่มันก็สิลำบากเด้อทุกคน ถ้าเกิดมีหยังขึ้นมาซี้เนาะ บ่รู้แล้วว่าอิหยังมันสิเกิดขึ้นเนาะจ้ะ บ่รู้ว่าสามีสิให้อิหยังเฮาแหน่ หรือว่าเขาสิยกสมบัติให้ลูกสาวเพิ่นหรือเปล่า หรือว่าสิให้ข้อย หรือว่าสิให้ลูกสาวเพิ่น หรือว่าสิแบ่งกัน ข้อยอันนี้ก็ยังบ่รู้ ณ ตรงนี้เนาะจ้ะ ว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอจ้ะทุกคน เขาสามารถ สมมุติว่ามื้อนี้เพิ่นเซ็นยกให้ข้อยสมบัติที่เพิ่นมี มื้ออื่นเพิ่นอาจจะเปลี่ยนใจยกให้ลูกสาวเพิ่นเบิดจั่งซี้ก็ได้เนาะจ้ะ การที่มีลูกสาวนี่ก็ลำบากคือกันนะจ๊ะ มีลูกสาวสามีเนาะ แต่ว่าข้อยก็บ่ได้คิดอิหยังมากมายดอกจ้ะ ข้อยแค่แบบว่า ถ้าเธอแต่งงานมาแล้ว ฉันก็สิดูแลเธอแหละเนาะ แต่ว่าลางเทื่อข้อยก็ถามว่า ถ้าเธอแบบว่าตายไปจั่งซี้ เธอสิให้อิหยังฉันแหน่ว่าซั่น ฉันสิอยู่จั่งใดจั่งซี้ ถ้าเธอบ่มีเธออยู่แล้ว ข้อยว่าจั่งซี้นะ ข้อยก็ถามไปจั่งซี้แล้วข้อยเนาะ บ่แม่นว่าเฮาหน้าเงินเด้จ้ะทุกคน ไม่ใช่ว่าเราหน้าเงิน ก็คือเฮาแบบว่าในฐานะที่เมียแบบว่าจดทะเบียนสมรส เฮาก็ยังแบบว่ามีสิทธิ์ในสมบัติของสามีเนาะจ้ะ ลางเทื่อ โอ๊ย แบบว่ามันมีหลายเรื่องหลายราวจ้ะ เรื่องครอบครัวเนาะ อันนี้คือสมบัตินี่ ต่างคนก็ต่างรู้นะว่าครอบครัวถ้ามีลูกมีผัวมีนั่นมีนี่ก็คือยากจ้ะ บางคนก็ ฝรั่งบางคนก็อาจจะไปฟังแบบคนอื่นมานะจ้ะ ไปฟังคนอื่นมาว่าผู้หญิงไทยเฮานี่มักแบบว่าแต่งงานกับฝรั่งเพราะเงิน เพราะว่าเงิน เพราะหน้าเงิน เพราะอยากได้สมบัติ อยากได้นั่น อยากได้นี่ของฝรั่งซี้นะจ้ะทุกคน บ่ ฝรั่งก็รอบคอบเลยอะ เวลาเขาสิแต่งงานซี้ เขาเฮ็ดแบบว่าทุกอย่างดีเสร็จสรรพเรียบร้อย อยู่นำกันซี้ เฮาดูแลเพิ่น บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดอย่างเดียวจ้ะ เฮาถูบ้าน ล้างห้องนง ล้างห้องน้ำ บ่แม่นคนใช้เด้จ้ะ เมียฝรั่งบ่แม่นธรรมดาเด้จ้ะ บ่ได้เฮ็ดงานประจำก็จริง แต่ว่างานบ้านนี่เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะหนักเด้จ้ะ ขัดถูหม่องนั่นหม่องนี่ เฮ็ดกับคงกับข้าวให้สามีกินซี้ แม่นบ่ทุกคน การที่คุณมาว่าเฮาแบบว่าอยากหวังแต่สมบัติเพิ่น มันบ่แม่นดอกจ้ะเนาะ เวลาการใช้ชีวิตคู่ หรือการอยู่นำกันซี้ มันก็ต้องมีบ้างที่ว่าซ่อยเหลือกันบ่จ้ะเนาะ เวลาแบบว่าเดือดร้อน มีปัญหาอิหยังก็แล้วแต่ซี้เนาะ ถ้าคุณสิมาคิดแต่ว่าเฮาหวังสมบัตินี่ คุณนี่ก็ จิตใจคุณก็บ่ดีปานใดแม่นบ่จ้ะทุกคน ฝรั่งก็บ่ได้ คือฝรั่งทุกคนบ่ได้ดีหมดทุกคนเนาะ มีดีมีชั่วปะปนกันไป แต่เรื่องที่สิเฮ็ดให้มีปัญหาคือนี่ล่ะ เรื่องทรัพย์สมบัติของสามีนี่ล่ะ มันสิเกิดการแบบว่าแย่งกันบ่จั่งซี้นะ ในภายครอบครัวซี้ ในภายภาคหน้าซี้เนาะ แต่ว่าสามีบ่สมควรที่จะแบบว่ามาเว้าแบบนี้กับเมียแม่นบ่จ้ะทุกคนเนาะ มันก็เฮ็ดให้เมียรู้สึกเสียใจเนาะ แบบว่า โอ้ย ย้านแต่ว่าเฮาหน้าเงิน อยากได้เงิน เดี๋ยวนี้เด้อจ้าทุกคนจ๋า เวลาข้อยเฮ็ดหยังซี้ ข้อยถามว่าไสทิปว่าซั่นนี่ เธอบ่ให้เงินฉัน เธอบ่ให้เงิน เธอบ่ให้เงินฉัน ฉันว่าจั่งซี้ ไสทิป เวลาฉันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เธอคือบ่เคยให้ทิปฉัน ข้อยว่าจั่งซี้เลยเด้ทุกคน ข้อยก็ทวงไปนี่แหละเนาะ บ่แม่นว่าเฮาหน้าเงินเด้จ้ะ เพิ่นบ่เคยให้เงินเฮาเนาะ เฮาก็ต้องแบบว่า นี่บ้างจ้ะ ขอเงินบ้าง เงินที่เขาวางไว้โน่นนี่นั่น ข้อยบ่เคยไปแบบว่าหยิบจับหรือว่าเอาจั่งซี้นะจ๊ะ ถ้าขอเพิ่นบ่ให้ หรือว่าถ้าเพิ่นบ่ให้เอง ข้อยก็สิบ่หยิบบ่จับเงินเพิ่นซี้นะจ๊ะ เนาะ บางเทื่อเฮาก็คิดได้จ้ะ บางเทื่อมันก็เฮ็ดให้เฮาเครียดเนาะจ้ะ แบบว่า นี่บ่คนที่ฮักกันซี้นะ นี่บ่คนที่ว่าแต่งงานอยู่นำกัน คนที่ว่าฮักกัน พอมาวันหนึ่งแบบว่าผิดใจกัน หรือว่าเถียงกัน หรือว่าแล้วก็หาเรื่องมาคุย มาเฮ็ดให้เถียงกันซี้นะจ๊ะทุกคน แม่นบ่ บางทีอะ มันบ่จำเป็นต้องสิมาเว้ากันซี้ดอก มาเว้าให้เกิดเรื่องดอก เธออยากให้เธอก็ให้ เธอบ่อยากให้ก็แล้วแต่ แม่นบ่จ๊ะ แม่นบ่ เธออยากให้เธอก็ให้ เธอบ่อยากให้ก็แล้วแต่ เธอให้ก็ดี บ่ให้ก็ดี ก็แล้วแต่เนาะ เฮาก็บ่ได้หวังอิหยังมากมายเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า ณ ตอนนี้เขาก็ยังแบบว่า อิหยังนะ แต่งงานมาอยู่ซี้ก็ เขาก็คิดว่าคงว่าเฮาสิมาดูแลเพิ่นซี้นะ ยามเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่ซี้ เพิ่นก็สิคิดเห็นใจดอกเนาะ แต่ว่ามันสิบ่น่าสมควรว่าเฮาสิมาหวังแต่สมบัติเพิ่นเนาะ เฮาก็ดูแลเพิ่นซี้นะ ดูแลเทคแคร์แนวนั้นแนวนี้ การกินอาหารหลายอย่าง การทำงงทำงานบ้านซี้ ถึงว่าเฮาสิบ่ได้ไปเฮ็ดงานนอกบ้าน แต่ว่าเฮาก็ทำงานในบ้านซี้เนาะ ฉะนั้นเนาะจ้ะ ข้อยก็ตอบสามีไปแบบที่ข้อยบอกทุกคนแหละจ้ะว่า เธอสิมาเว้าแบบนี้บ่ได้ดอก ถ้าเธอบ่ได้มักฉัน เธอสิแต่งงานเฮ็ดหยังบ่ล่ะ ถ้าย้านแต่เฮามาเอาเงิน เอาสมบัติเพิ่นสิ เธอสิแต่งงานเฮ็ดหยัง เธอก็อยู่คนเดียวไปโลดแม่นบ่ ทุกคน โอเคเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ข้อยขอตัวไปก่อนจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคน บ๊ายบาย